คุณชัชชาติก็นำทีมนะครับลงตรวจ2ฝั่งเจ้าพระยาแล้วก็เสริมการป้องกันน้ำเหนือน้ำหนุน แล้วก็ย้ำครับว่ามวลน้ำไม่ได้มากเท่าปี
อืม ค่ะ
54 แต่ว่าฝนเนี่ยอาจจะมีการหนักอีกระลอกหนึ่งในเดือนกันยา
อืม
นะครับก็ย้ำมาโดยภาพรวมก็คือ มายืนยันความมั่นใจ
ค่ะ
ว่าตรวจแล้วนะเตรียมแล้วนะความพร้อมสถานีสูบน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา 96 แห่งบ่อสูบน้ำตามแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งในช่วงน้ำทะเลขึ้นเจ้าหน้าที่จัดเตรียมทุกอย่างเพื่อเฝ้าระวังเครื่องสูบน้ำมีเตรียมสำรองเรือผลักดันน้ำวัสดุอุปกรณ์กระสอบทรายเตรียมความพร้อม 24 ชั่วโมงกับทีมเคลื่อนตัวแบบเร่งด่วนที่เรียกว่า BASE
อืม
นะครับก็ standby กันอยู่ตรงนี้ทันทีสร้างความมั่นใจ
ค่ะ
นะครับ
สร้างความมั่นใจแต่ไม่ประมาทเพราะว่าตอนนี้มีคำเตือนของ10จังหวัดนะคะที่มันเป็นช่องทางที่น้ำผ่านทั้งหมดแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่27สิงหาคมยังไงก็ตามน้ำริมเจ้าพระยา จะต้องมีขยับ ระดับน้ำขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างเขื่อนเจ้าพระยาเองเมื่อวานนี้ก็มีการเพิ่มอัตราของการระบายน้ำจากทางเหนือเพราะว่าอย่างพะเยาอะค่ะพะเยาเชียงรายเนี่ยโดนหนักก่อนเชียงรายเนี่ยเริ่มน้ำแห้งแล้วที่สุดแล้วฝนตกอีกและฝนตกแบบไม่หยุดอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีมวลน้ำก้อนใหญ่ที่ลงมาเติมน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะในขณะที่น่านเองน้ำจากน่านปั๊บลงมาละที่สุโขทัยสุโขทัยก็โดนหนักมาก
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าสถานการณ์ไม่มีอะไรต้องเทียบเคียงกับปี 54 เลยห่างไกลกันมากแต่อนาคตไม่แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าหากแม้ว่ามันสมมุติ worst case scenario มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
และมีน้ำท่วมเราอ้าวไหนบอกว่าไม่เท่าปี 54 นี่ไงเขาบอกเขาไม่ได้บอกเอาไว้เพื่อแบบแหมเปิดช่องเอาไว้กันพลาดแต่จริงๆก็คือเขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีฝนตกลงมา
ค่ะ ใช่ๆค่ะ
เพราะว่าถ้าฝนตกไม่จบไม่สิ้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ
ครับ
ในความเป็นจริงเพราะว่าเมื่อวานนี้มันก็มีข่าวออกมาเยอะมากเลยค่ะที่เขาเทียบกับปี54ไม่ว่าจะเป็น1คือเขื่อนสามารถเก็บกักน้ำได้ขนาดไหนจริงๆแล้วในปีนี้เขาบอกว่าเขื่อนยังสามารถที่จะค่อยๆเก็บกักน้ำได้มากกว่าปีที่ผ่านมาแต่อย่างที่บอกค่ะนี่คือข้อมูลไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอย่าตกใจแต่ก็คืออย่าประมาทละกันเอาเป็นว่าอย่าประมาท นะคะเพราะจริงๆแล้วตอนนี้ปริมาณน้ำท่วมขังอย่างที่บอกค่ะมีปริมาณที่น้อยกว่าปี54นะคะอันนี้ที่ความเป็นแฟกต์แต่ก็แน่นอนความเห็นของหลายๆคนว่าโอ้ยนี่ขนาดน้อยเหรอเนี่ยบ้านฉันก็แต่ละพื้นที่
ครับ
ค่ะมันมีความแตกต่างกัน
ครับแล้วก็ทาง Daily New Online ก็บอกว่าทางคุณชัชชาติก็ฝากแนวคิดถึงนายกอิงด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมก็ บอกว่าแบบคือกทมทำเองคนเดียวไม่ได้มีหลายอย่างที่แบบถ้าช่วยกันมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
อืม
อันนึงที่คุณชัชชาติเสนอก็คือ
ค่ะ
เสนอเขื่อนปากแม่น้ำเจ้าพระยา บอกว่าทำเขื่อนปิดปากแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมันมีตัวอย่างกับหลายประเทศที่เขาทำแล้ว
ค่ะ
เช่นแม่น้ำเทมส์ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ
อืม ค่ะ
นะครับมีเขื่อนปิด ถามว่าปิดทำไมปิดในเวลาที่น้ำทะเลขึ้น
น้ำทะเล มันหนุนสูง
เมื่อน้ำทะเลขึ้นปิด
ค่ะ
แล้วพอน้ำทะเลลงก็เปิด
ค่ะ
มันก็จะเปิดปิดตามเวลาในแต่ละวันนะครับแต่ตอนขึ้นมันจะไม่ดันเจ้าพระยาขึ้นมาแต่เวลาลงเจ้าพระยาก็จะออกไปได้แบบนี้เป็นต้นก็คือใช้เทคโนโลยีแต่เรื่องนี้เป็นโครงการที่ต้องคิดระยะยาวเป็นหลัก10
ค่ะ ค่ะ
ปี
ใช่ค่ะนะคะเหมือนที่เราได้ยินคำนี้ทุกปีอะค่ะว่าอุ๊ยตอนที่น้ำเหนือก็ลงมาน้ำทะเลก็หนุนอีกเพราะฉะนั้นกรุงเทพจะถูกอัดนะคะเขาเลยมีการเสนอโครงการนี้แหละว่าสามารถไหมที่จะมีเขื่อนปิดน้ำทะเลไม่ให้น้ำทะเลเข้ามาในวันที่น้ำทะเลหนุนสูง
ครับผม ครับผม
Green Morning Show.